รีวิวตู้ครัวสูงรุ่นพิเศษ ใบนี้เป็นขนาดกว้าง แปดสิบ เซนติเมตร แล้วก็สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร แล้วก็ลึก ห้าสิบ เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้เป็นกระเบื้องนะคะ แข็งแรงทนทาน วางเตาแก๊ส เตาอบไมโครเวฟได้ ตรงนี้จะมีเป็นเจาะช่องนะคะ เพื่อที่จะระบายอากาศ ใบนี้ลูกค้าสั่งพิเศษก็คือจะเอาไปวางติดข้างหลังจะเป็นหน้าต่าง แล้วก็จะเปิดหน้าต่างด้วย ก็เลยต้องการช่องเพื่อระบายอากาศ ตู้บนจะเป็นลักษณะชั้นอลูมิเนียมสองชั้นนะคะ แล้วก็ด้านข้างจะมีรูระบายอากาศให้ด้วย ใบนี้โดนน้ำได้นะคะ แล้วก็ตู้ล่างนะคะจะเป็นจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดู ตัวนี้เป็นโครงโค้งด้วยนะคะ คือขอบโค้ง เป็นโครงเหล็กแต่ว่ามุมโค้ง ตรงนี้จะเป็นชั้นวางของสองชั้น ชั้นอลูมิเนียม ส่วนตรงนี้ลูกค้าสั่งพิเศษก็คือสำหรับวางถังแก๊สนะคะ แต่ว่าขายกสูงเพื่อที่จะทำความสะอาดข้างล่างได้ ก็จะเห็นถังแก๊สนิดหน่อยนะคะ เวลาปิดประตู ตัวนี้เราจะไปเจาะรูถังแก๊สที่บ้านลูกค้านะคะ ใบนี้นะคะเป็นสั่งทำพิเศษ ท่านใดสนใจตู้ซิงค์ตู้ครัวสั่งทำสอบถามได้